ขอน้อมนำปรัชญาอันประเสริฐ แสนเลอเลิศปลูกจิตซึ่งอาสา บนพื้นฐานคุณธรรมและจรรยา พัฒนาสู่อาชีพอย่างยั่งยืน กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราแกนนำโครงงาน ขยะสร้างค่า พัฒนาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา จากโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 Reduce ลดการใช้มูลขยะ
Reuse นำกลับมาใช้ใหม่
รีไซเคิลขยะมีค่าได้
คือหัวใจแห่งโครงงานของพวกเรา สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงไพรินแผลงสอน
ดิฉันนางสาวชยานันท์อุไรพงศ์
และกับผมเด็กชายอิทธิกรจันทร การปลูกฝังคุณธรรมและวินัย ถือเป็นหัวใจหลักของพวกเรา เด็กๆ เติบโตได้อย่างมีคุณภาพ
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่เล็งเห็นถึงปัญหาในการไม่มีระเบียบวินัยของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในการทิ้งขยะ ขยะส่วนใหญ่ในโรงเรียนเราจะมีหลากหลาย เช่น ขวดน้ำ แก้วน้ำ ซองขนม และอื่นๆ อีกมากมาย พวกเราในฐานะกลุ่มผู้พิทักษ์ความสะอาด จึงได้คิดการแก้ปัญหานี้ขึ้น ด้วยการริเริ่มโครงงาน ขยะสร้างค่า พัฒนาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาขึ้น
เมินขยะ ไร้วินัย เราปลูกใหม่ด้วยทักษะ ริเริ่มแยกขยะ เรามาสะสมคะแนน
ของเก่าสร้างมูลค่า พัฒนาเป็นแบบแผน ก่อโครงงานมาแทน ให้หวงแหนขยะตน
พี่ไพลิน พี่ไพลิน เรายังนึกไม่ออกเลยว่า โครงงานขยะของพวกเราต้องทำอย่างไร
ใช่ใช่ เราก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกัน
ได้ได้ได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะอธิบายให้ฟังนะ พวกเราร่วมกันคิดโครงงานด้านการจัดการขยะในโรงเรียนและชุมชน โดยมีโมเดลในการปฏิบัติ 5 ร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมลงมือ ร่วมรับประโยชน์ ร่วมกันตรวจสอบ ติดตาม ประเมิน โดยเหตุนี้ทางโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย จึงมีแนวทางในการจัดการขยะในโรงเรียนและชุมชน โดยถือว่าเด็กและเยาวชน เป็นเครื่องมือหรือกลไกหนึ่งของโรงเรียนและชุมชน ที่มีส่วนสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนโรงเรียนและชุมชน ตั้งแต่ในระดับครอบครัว กิจกรรมแรกที่พวกเราลงมือทำก็คือกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ที่นักเรียนทุกระดับชั้น ได้ร่วมมือกันทำความสะอาดโรงเรียนในทุกๆวัน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ด้านความมีวินัย ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม สร้างจิตสำนึกที่ดีในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน กิจกรรมที่ 2 คือ ทิ้งหนูให้ถูกที่ กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมการทิ้งขยะ แยกขยะให้ กิจกรรมนี้ทำให้พวกเราเห็นถึงความสำคัญ และตระหนักถึงการมีส่วนร่วมรับผิดชอบ การจัดการขยะในครัวเรือน ในโรงเรียน และในชุมชนค่ะ กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรมขยะแลกแต้ม เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม ด้านความรับผิดชอบต่อส่วนรวม สร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียน และเยาวชน รู้จักคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ คือขยะชนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยการปฏิบัติและสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน มีความรู้ในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และนำขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ มาแลกแต้ม เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว แก้วน้ำพลาสติก กระดาษ กระป๋อง เป็นต้น เพื่อสะสมแต้มแลกของรางวัลต่างๆ มากมายตามที่ต้องการ ซึ่งจะเป็นการสร้างวินัย ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ 4 คือกิจกรรมไร้ค่ากลับมีค่า เป็นกิจกรรมการประดิษฐ์สิ่งของจากขวดน้ำที่เราแยกไว้ หรือการประดิษฐ์จากสิ่งของวัสดุเหลือใช้ โดยใช้หลัก 3R ได้แก่ Reduce การลดการใช้ Reuse การนำกลับมาใช้ใหม่ และ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ โดยผ่านกระบวนการอุตสาหกรรม
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
และผลที่ได้จากการดำเนินงานคือ นักเรียนทุกคนได้รู้จักวิธีการคัดแยกขยะได้ถูกต้อง และนักเรียนทุกคนเห็นคุณค่าของขยะ และสร้างแรงจูงใจในการเก็บขยะมาแลกแต้มแลกของรางวัล และยังนำขยะเหล่านี้ไปเพิ่มมูลค่า ประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆ ได้อีกด้วย และที่สำคัญนักเรียนทุกคนเกิดจิตสำนึกด้านความมีวินัยในการรักษาความสะอาด และมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมแบบยั่งยืน สุดท้ายนี้พวกเราตัวแทนเด็กๆ จากกลุ่มผู้พิทักษ์ความสะอาดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำนั้น จะเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่จุดประกายให้กับคนในสังคม ได้พัฒนาสังคมและประเทศชาติให้น่าอยู่ต่อไปค่ะ Reduce ลดการใช้มวลขยะ
Reuse นำกลับมาใช้ใหม่
รีไซเคิลขยะมีค่าได้
คือหัวใจแห่งโครงงานของพวกเรา
คือหัวใจแห่งโครงงานของพวกเรา
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ